สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ เดือนธันวาคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรและ ท้ายคลิปจะทำความรู้สึกว่าเขาคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันด้วยนะครับให้เป็นสรุปให้ในท้ายคลิปเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่เรามาดูกันนะครับว่าไพ่นั้นอยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ประจำตัวของคุณเองเนี่ยได้เป็นไพ่9เหรียญไพ่9เหรียญเนี่ยขึ้นมาแปลว่าชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์อาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการคิดการทำการตกผลึกอะไรเนี่ยมักจะแบบเหมือนมีแนวทางในความคิดที่อาจจะดูเหมือนค่อนข้างดูปล่อยวางได้มากขึ้นนะครับถึงแม้เราอาจจะยังมีความวิตกความกังวลกับในเรื่องของสภาวะความรักความสัมพันธ์แต่ตัวเราเองเหมือนกับค่อนข้างที่จะดูแบบถอยบทบาทออกจากความสัมพันธ์ออกมาบ้างนะครับอาจจะมีการปลีกวิเวกบ้างหรือมีความรู้สึกที่อาจจะอยู่กับ บุตรบริวารนะครับสัตว์เลี้ยงหรือว่าอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่เราอาจจะดูมีอิสระต่อในเรื่องของการคิดการ ตัดสินใจก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันมันจะทำให้เราค่อนข้างดูฮีลลิ่งในเรื่องของสภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกของเราได้ดีขึ้นนะครับอิทธิพลของชาวสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์บอกเลยว่าช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์อาจจะยังดูไม่เป็นใจสักเท่าไหร่แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่มีวันสมหวังนะครับมันคนละอย่างกันนะแค่บอกว่าอาจจะมีปัญหาเข้ามาทดสอบในเรื่องของสภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกนะครับค่อนข้างหนักหน่วงอยู่พอสมควรแต่ยังไงก็ยังมีดาวที่ยังเป็นตัวช่วยอยู่ยังไงก็พยายามค่อยๆคิดค่อยๆทำไปก็แล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเราคิดตกผลึกแล้วก็เข้าใจในสัจธรรมของความรู้สึกกับการเรียนรู้เนี่ยมันจะทำให้เรากับความรักของเขาเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะปรับและไปในทิศทางที่ดีต่อกันได้นะครับดังนั้นประคับประคองแล้วก็อารุ่มอร่วยไปและจะมีโอกาสมีแนวโน้มของความสัมพันธ์ที่ยังจะไปต่อกันได้อิทธิพลของดาวคู่ของคุณคือดาวราหูได้โคจรตกในเรือนมรณะไปแล้วนะครับแล้วมีดาวเสาร์เข้ามาเล็งกับลัคนาสิงห์อาจจะยังทำให้ความรู้สึกของชาวสิงห์อาจจะยังดูอึดอัดใจนะครับมีระยะห่างต่อกันหรืออาจจะเป็น long distance relationship ได้นะครับเราก็ค่อยๆดูค่อยๆตัดสินใจไปก็แล้วกันนะครับดูสถานการณ์ไปในระยะ long term อาจจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีกว่านี้ที่เรามาดูกันต่อนะครับว่าไพ่เนี่ยอยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าถึงแม้นะครับดาวจะทำมุมที่อาจจะดูไม่โอเคต่อดวงชะตาก็จริงนั่นแปลว่าคุณคงแค่ต้องระมัดระวัง ดวงชะตาไม่ชี้เป็นไม่ชี้ตายนะครับเขาแค่ชี้ถึงจุดอ่อนของเราในช่วงจังหวะนั้นๆเท่านั้นเองอย่างสมมติว่าตอนนี้ดาวคู่ตกเรือนมรณะไปแล้วนะดาวเสาร์เล็งลักนะมันทำให้ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยนะครับดวงเนี่ยเขาอยากจะบอกให้ชาวสิงห์ว่าอย่าคิดทำอะไรโดยการที่อาจจะต้องไปคาดหวังกับความสัมพันธ์จนเกินไปเพราะว่าตอนนี้ความรักของคุณอาจจะยังมีระยะห่างกับในเรื่องของความสัมพันธ์วิธีเดียวที่คุณจะบรรเทาในเรื่องของความทุกข์ในตอนนี้ได้ก็คืออย่าไปจดจ่ออยู่กับความสัมพันธ์จนเกินไปไพ่เนี่ยขึ้นมา9เหรียญเห็นไหมครับตรงกับดวงดาวเลยกับโหราศาสตร์เลยว่าเราควรจะต้องมีระยะห่างโดยการที่เราอาจจะต้องแบบต่างคนต่างอยู่นิดนึงนะครับหรือใครที่อยู่ด้วยกันก็อย่าเพิ่งแบบติดต่ออย่าเพิ่งแบบสื่อสารอย่าเพิ่งแบบคุยกันมากเกินไปนะครับแชทก็แบบแชทกันได้แต่อาจจะแบบแชทกันแบบห่างๆนิดนึงไม่ใช่แบบตามเช้าตามเย็นอันนี้ก็ไม่ได้นะครับอันนี้เขาไม่เรียกว่ามีระยะห่างเพราะดวงชะตาบอกว่าเราต้องมีระยะห่างกับเขาหน่อยเพราะถ้าเราไป เครียดไปจุกจิกกับเขาเกินไปเนี่ยมันจะทำให้มีความรู้สึกอึดอัดใจนะครับคู่อาจจะอึดอัดใจกับเราหรืออาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะดูปฏิบัติต่อเราอาจจะดูตรงกันข้ามและมันอาจจะทำให้เราค่อนข้างดูแบบไม่โอเคก็ได้นะครับแต่ยังไงนะความรักความสัมพันธ์ของเรามันยังพอมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีได้นะครับเพราะมีไพ่ The Sun มา The Sun เนี่ยมันแปลว่าแสงสว่างมันแปลว่าการเริ่มต้นมันแปลว่าเรายังสามารถที่จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นมันมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นได้แต่มันจะดีได้หรือมันจะดีได้มากหรือน้อยแค่ไหนมันอยู่ที่ตัวเรานะครับถ้าตัวเราไม่คาดหวังกับความสัมพันธ์มากเกินไปนะครับ9เหรียญ9เหรียญเนี่ยแปลว่าอยู่กับตัวเองเราก็มีความสุขเราก็มีความรู้สึกที่ดีอยู่เหมือนกันนะครับนะไม่ผูกติดผูกมัดจนเกินไปมันก็อาจจะยังทำให้สถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างยังพอบรรเทายังพอไปในทิศทางที่ดีได้ยังสามารถที่ยังจะประคับประคองไปกันได้นะครับและไพ่ยังบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าถ้าเกิดคุณพยายามค่อยๆเป็นค่อยๆไปมองการไกลในระยะรองเทอมหน่อยคือยาวนานไปอีกสักหน่อยหนึ่งอาจจะยังทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นประคับประคองไปในทิศทางที่ดีได้นะครับแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังที่ดีได้ดังนั้นเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปโฟกัสกับในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของตอนนี้เพราะบางครั้งเราอาจจะมีความรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะยังดูไม่ค่อยชัดเจนหรือความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเนี้ยมันอาจจะดูเหมือนเขาไม่ค่อยมีเวลาให้กับตัวเราเองนะครับเราอาจจะมีความวิตกมีความกังวลว่าสิ่งต่างๆมันดูไม่ชอบมาพากลสองดาบมามันเกิดความลังเลมันเกิดความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยมีเวลาให้เราดูเหมือนเขาอาจจะดูถามคำตอบคำหรืออาจจะดูไม่ค่อยแบบ ใส่ใจกับเรามากเท่าที่ควรนะครับมันทำให้เรามีความรู้สึกเหมือนกับว่าเราไม่มั่นใจว่าตกลงเขายังรักเราไหมหรือเขายังอยากมีเราอยู่ในชีวิตหรือเปล่าหรือว่าเขามีความรู้สึกว่าแบ่งปันใจให้กับคนอื่นแล้วอันนี้แหละคือด่านทดสอบ เรียกว่าอรหันต์เลยแหละ <laughs> นะครับสำหรับความรักความสัมพันธ์เนาะมันเป็นอะไรที่เราแบบเราไม่รู้อะเราไม่เห็นไงหรือเราอาจจะรู้เราอาจจะเห็นแต่เราไม่รู้ว่าใจของเขาคิดยังไงมันก็อาจจะทำให้เราสองจิตสองใจกับความรู้สึกแต่สิ่งที่เราตีความได้มันคือความผิดหวังนะครับเราอาจจะโฟกัสว่าเฮ้ยเราผิดหวังนะเราเสียใจนะเราไม่โอเคเลยกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้เหมือนเขาอะนะครับเหมือนลักษณะของซอมบี้เหรอที่มันเป็นเหมือนซากศพเดินได้อะมันเหมือนมีความรู้สึกเราอะเหมือนซากศพเดินได้แต่เขาเหมือนซอมบี้นะครับเหมือนเขาแบบเหมือนประมาณว่าเขาเองเนี่ยมีความรู้สึกว่า ก็เหมือนกับจะแบบยังคุยกับเราก็ยังโอเคกับเราอยู่แต่ในความรู้สึกของเรากับเหมือนเขาดูไม่โฟกัสกับเราหรือเขาดูไม่ค่อยแบบมีปฏิกิริยาหรือเขาดูค่อนข้างดูแบบห่างๆเหินๆกับเราอะไรทำนองเนี้ยมันเลยยิ่งทำให้เราทุกข์ใจแล้วก็เสียใจแล้วก็วิตกกังวลสามดาบสามดาบเนี่ยไม่ได้แปลว่า third party เท่านั้นนะครับบางคนอาจจะมี third party ได้แต่ส่วนมากอาจจะไม่ได้เยอะมากน่าจะเป็นสักประมาณ 30% บางคนอาจจะอยู่ใน 30% ที่มี third party นะครับแต่อีก 70% อาจจะไม่ได้เป็น third party อาจจะเป็นความรู้สึกในเรื่องของความรักที่อาจจะดูถึงขั้นในเรื่องของจุดที่อาจจะดูอิ่มตัวหรือความรักความสัมพันธ์ที่เขากับเราอาจจะมีปมมีปัญหาในอดีตหรือเรากับเขาอาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับว่า มาถึงขั้นในลักษณะของการที่อาจจะดูจุดอิ่มตัวอย่างที่บอกไปอ่ะมันน่าจะทำให้ความรักอาจจะดูจืดจางหรืออาจจะดูแบบห่างๆไปบ้างอะไรเงี้ยหรือมีความรู้สึกไม่เข้าใจกันบ้างอะไรแบบเนี้ยมันอาจจะทำให้เราค่อนข้างทุกข์ใจอยู่เพราะดาวเสาร์อ่ะคือดาวแห่งความยึดติดความตึงนะครับเวลาโคจรเข้าสู่เรือน คู่ครองคนรักมันเราเลยมีความรู้สึกเหมือนเราแบกภาระใจแบกความรู้สึกนะครับเหมือนเราแบบอย่างที่บอกอะว่าเราก็มีความรู้สึกเหมือนเราเป็นศพเดินได้เขาก็เหมือนเป็นซอมบี้อะนะครับเนาะคือเหมือนสิ่งมีชีวิตแต่มันดูไม่มีชีวิตอะประมาณนั้นอะคือเหมือนกับอยู่กับเราแต่ไร้วิญญาณอะไรประมาณเนี้ยนะครับมันเป็นกรณีประมาณนี้เนาะมันเลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราไม่มั่นใจกับในเรื่องของความคิดตรงนั้นเลยว่าตกลงแล้วเขายังรักเราหรือเปล่าแต่เราอะเสียใจไปแล้วแหละกับสิ่งที่มันเป็นเนาะมันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่า มันไม่ค่อยโอเคเลยอะกับในเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับแต่อย่างที่บอกว่าเราฮีลใจตัวเองได้มากเท่าไหร่เราก็จะสามารถเห็นแสงสว่างได้มากขึ้นเท่านั้นสิ่งที่คุณควรทำคือเราต้อง healing ตัวเอง แล้วก็อย่าไปคาดหวังกับความสัมพันธ์ บอกเลยนะครับ ใครคาดหวังกับความสัมพันธ์นะ อาจจะมีปัญหากับในเรื่องของความสัมพันธ์ได้มากเลย เพราะอะไรครับ ความคาดหวังของคุณมันคือความกดดันของอีกฝ่ายหนึ่งแน่นอน มันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าเหมือนเราไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน ถ้าคิดในมุมมองของเขา แต่เดี๋ยวเรามาตรวจสอบไพ่ตรงนี้นะครับไพ่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะตรวจสอบให้อีกครั้งหนึ่งว่าเขาคิดยังไงเนาะ คืออยากจะบอกว่าเราค่อยๆเก็บ ค่อยๆสะสม ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจไปก่อนนะครับ มีไพ่ The Hierophant แล้วก็มีไพ่ เด็กถือเหรียญแปลว่าเราอาจจะต้องพยายามประคับประคองแล้วค่อยๆดูสถานการณ์ไปก่อน ต้องศึกษาต้องเข้าใจต้องเรียนรู้กันให้มากกว่านี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆตัดสินใจ balance สมดุลตัวเอง ก็คือไพ่ The Justice Justice เนี่ยต้องพยายามสมดุล balance ตัวเอง แล้วก็อย่าเพิ่งตัดสินเขาแบบทั้งหมด ว่าเขาแบบไม่รักเขาไม่ชอบ หรือเขาตีตัวออกห่างเขาจะไม่โอเคใด ๆ ให้เราพยายามลองศึกษาลองเข้าใจลองพิเคราะห์พิจารณาดูก่อนว่าตกลงมันคืออะไรสาเหตุคืออะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดสาเหตุ third party โอเค เรารู้ละแล้วทุกอย่างมันจริงอย่างที่เราคิดเนี่ยโอเค ค่อยตัดสินใจ แต่ถ้าเกิดตอนนี้ ถ้าเกิดเรายังแค่แบบฟุ้งอยู่กับความคิดของเรา โดยที่เราอาจจะยังไม่รู้หรอกว่าความจริงคืออะไร ก็อย่าเพิ่งตัดสินให้เราค่อยๆดูกันไปก่อนนะครับ ค่อยๆดูกันไปเนาะ balance สมดุลตัวเองให้มากกว่านี้ รักตัวเองให้มากกว่านี้ อยู่กับตัวเองให้มากกว่านี้ มันอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ ถ้าเราเข้าใจในมุมมองความรู้สึกของกันที่ดีเนี่ย ถ้ามันไม่ได้มีแบบบุคคลอื่นเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์น่ะ บอกเลยว่ามันมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันได้สูงนะครับ หรืออาจจะยังประคับประคองไปได้นะครับ มันก็ยังไม่ได้แย่ไปแบบ 100% แต่ถ้าเกิดเราเนี่ยนะครับมีปัญหาในเรื่องของบุคคลที่ 3 หรือ third party เข้ามาเนี่ย อันนี้บอกเลยว่ายากนะครับ อันนี้ก็อยากจะบอกไว้ก่อนว่าถ้าเกิดใครที่ยังเจอในเรื่องของความสัมพันธ์ที่อาจจะยังแบบ ไม่ลงรอยกัน หรืออาจจะมีปัญหาในช่วงเนี้ย มันอาจจะเป็นช่วงสั้นๆ ที่เราอาจจะต้องพยายาม healing ตัวเองไปสักพักหนึ่งแล้วก็พยายามทำให้ตัวเองดูดีมีคุณค่าเก็บเล็กผสมน้อยกับความรู้สึกที่มีต่อกันนะครับ แล้วเราจะเข้าใจในมุมมองของเขามากขึ้นเนาะเราลองพยายามปรับดูบางครั้งเขาอาจจะยังพอที่จะแบบยังโอเคกับเราอยู่จากไพ่6เหรียญนะครับ แล้วก็8เหรียญเนี่ยพยายามดูแลเอาใจใส่แล้วเขาก็จะมอบสิ่งดีๆให้กับตัวเรา ถึงแม้มันอาจจะไม่ได้หวือหวาแต่อย่างน้อยเขาก็ยังอยู่กับเราได้นะครับ ถ้าเรายังใส่ใจยังโฟกัสกับความรู้สึกที่มีต่อกันได้ มันก็ยังจะมีข่าวดี อิทธิพลใต้สำรับคือไพ่เด็กถือถ้วยคือต้องมองโลกในแง่ดี มันก็ยังมีข่าวดีเข้ามาสำหรับชาวราศี สิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์ที่ยังสามารถประคับประคองไปนะครับเขาก็ยังพอที่จะยังเข้าใจแล้วก็ยังโอเคกับตัวเรามากขึ้นเนาะ แล้วก็ชัยชนะความสำเร็จยังเข้าข้างคุณถ้าตัวคุณเองพยายามคิดหรือตัดสินใจหรือพยายามทำทุกอย่างให้มันโอเคมากที่สุดนะครับแล้วคุณจะมีชัยชนะความสำเร็จได้อย่างที่คุณต้องการทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วเขาคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างขอไพ่ให้กับชาวสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์ด้วยนะครับ เขาคนนั้นคิดยังไงกับชาวสิงห์กันบ้าง10เหรียญเลยนะครับ อัศวินถือดาบ ไพ่ใบสุดท้าย2ดาบมาเหมือนกันเลย อิทธิพลใต้สำรับ The Tower ใจเย็นๆนะครับ The Tower มาในทางความคิดของเขามันมีอยู่2กรณีเอา The Tower ให้ฟังก่อนแป๊บหนึ่งเนาะ The Tower มาบอกว่าตอนนี้เขาก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะคิดหรือตัดสินใจยังไง2ดาบเขาก็มีเหมือนกับเราเลยเห็นไหมความคิดของคุณกับเขาเหมือนกันเลยยังมีความรู้สึกที่ยังลังเลกับความสัมพันธ์อยู่คำว่าลังเลไม่ได้แปลว่าลังเลในเรื่องของความแบบหลายใจแต่เป็นการลังเลในเรื่องของความชั่งใจว่าตกลงจะอยู่ต่อหรือตกลงจะคืนดีตกลงจะ ตัดสินใจยังไงมันยังแบบยังตัดสินใจไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะกับความรู้สึกเนาะแต่ในใจก็ยังมีความรู้สึกที่ยังมีความแบบอยากจะต่อสู้อยากจะไปต่อเหมือนกันนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะมันมีไพ่ใบนี้10เหรียญนะแสดงว่าเขายังมีความรู้สึกที่แบบว่ายังมีคุณอยู่ในชีวิตนะเหมือนเขายังมีความรู้สึกว่ายังไม่ได้ตัดคุณออกจากชีวิตหรอกถึงแม้จะมี The Tower มาก็จริงเห็นไหม The Tower แปลว่าเขาอยากเคลียร์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะถ้าคุณกับเขาเปิดใจยอมรับและยอมคุยกันดีๆลองค่อยๆศึกษาเข้าใจกันหรือให้ระยะเวลาของการที่มีการคิดการตัดสินใจร่วมกันจริงๆเนี่ย The Tower เนี่ยมันเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าอาจจะเคลียร์ความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนได้มากกว่านี้ก็ได้ดังนั้นลองมีเหตุผลต่อกันนิดนึงเนาะอะไรที่ยังดูไม่ชัวร์ก็พยายามค่อยๆเคลียร์กันไปค่อยๆดูกันไปแต่อย่าใช้อารมณ์จนเกินไปถ้าคุณใช้อารมณ์กับเขาเขาก็จะใช้อารมณ์กับเราเพราะว่าอัศวินถือดาบคือเขาก็ไม่ยอมนะครับถ้าเกิดคุณใช้อารมณ์ดังนั้นก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่เขายังคิดอยู่ว่าตัวเรากับเขาเนี่ยเขายังรักคุณอยู่นะเพราะมันมีไพ่10เหรียญมาแปลว่าเขายังมีความรู้สึกดีเขายังไม่ได้อยากจากคุณไปหรือยังไม่ได้อยากจบกับความสัมพันธ์กับคุณนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนเนาะก็โอเคนะครับประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ